Food the Fast เมนูดี นาทีเดียว กับเมนู สมุนไพรไฟแดง อร่อยร้อนแรง by แม่ตุ๊กตา แม่จะใส่ผักพื้นบ้าน 3 ชนิดลงไป สโหนขจร ผักหวาน จากนั้นแม่จะเพิ่มกลิ่นหอม ด้วยซอสผัดเข้มข้นตราคนอร์ อันนี้ของดีใส่ไม่ต้องเยอะ รสชาติมันจะคล้ายกับน้ำมันหอยที่ปรุงรสแล้วนะลูก ใส่ไปเลยจ้า 1 ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย น้ำมันหอยกระเทียมเจียวพริกจินดาต่อด้วยน้ำซุปฉ่ำๆเลยจ้า เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป รอบๆเลยนะลูก สมุนไพรไฟแดง ไฟต้องแรงกระทะต้องร้อนฟึบ โอ้ยผิวหายไปแล้วจ้า เอานะผัด 2-3 ทีแล้วก็ขึ้นได้เลยนะลูก พร้อมเสิร์ฟได้เลย และนี่คือเมนูสมุนไพรไฟแดง อร่อยร้อนแรงแซงทุกโค้ง แม่คอนเฟิร์ม